เจ็ด รูปหล่อพระเกจิดังทั่วไทย พระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนชาวพุทธนั้น ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มีมากมายหลายท่าน เมื่อครั้งท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ก็ได้สร้างคุณงามความดี และได้สร้างสาธารณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ลูกศิษย์ลูกหาและสาธุชนที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในบุญบารมีของท่าน เมื่อพระอาจารย์เหล่านั้นได้ละสังขารไปแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธา ก็มักจะสร้างรูปหล่อจำลองขนาดใหญ่ของครูบาอาจารย์ เอาไว้เป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อกราบไหว้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล และระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปกราบนมัสการเจ็ดรูปหล่อพระเกจิดังทั่วไทย ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีผู้คนนิยมเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ซึ่งมีพระเกจิท่านใดกันบ้าง ไปติดตามดูกันครับ หนึ่ง หลวงพ่อโตวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี รูปหล่อหลวงพ่อโตหรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่ถือเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนั้น ตั้งอยู่ที่วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยเป็นรูปหล่อเหมือนของสมเด็จพระพุทธจารย์ ในลักษณะเทศนาธรรม มีความสูง ยี่สิบแปด เมตร สมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้น ถือว่าท่านเป็นพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านเก่งทั้งทางด้านเทศนาและการสอนธรรมที่หาใครเปรียบเทียบได้ยาก นอกจากนั้นท่านยังทรงคุณด้วยวิทยาคมอันเป็นเลิศ มีจริยาวัตรที่งดงาม เป็นสมณะที่ไม่ยินดีในสมณศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญใดๆทั้งสิ้น สอง หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หนึ่งในพระเกจิชื่อดังของเมืองไทย ที่น้อยคนนักจะไม่รู้จักชื่อเสียงของท่าน ท่านถือเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วทั้งประเทศ ท่านได้สร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆไว้อย่างมากมาย เหลือคณานับ วัตถุมงคลของท่านนั้นก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใส บรรดาคณะศิษยานุศิษย์จึงได้จัดสร้างรูปหล่อของท่าน เรียกได้ว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานไว้อยู่ที่วัดบ้านไร่สอง หรือวัดบุไผ่ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ให้ประชาชนได้เดินทางมาสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยรูปหล่อของหลวงพ่อคูณนี้มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบแปด เมตร ซึ่งถือว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ สาม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รูปหล่อขององค์หลวงปู่ทวดขนาดใหญ่และมีผู้คนมักนิยมเดินทางไปกราบไหว้นั้นมีถึงห้าที่ด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง รูปหล่อหลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร สอง รูปหล่อหลวงปู่ทวดแห่งพุทธอุทยานมหาราช อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร สูงรวมฐาน ห้าสิบเอ็ด เมตร สาม รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดป่าแสงธรรมพรหมรังสี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบแปด เมตร สูง สี่สิบเก้า เมตร สี่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดแห่งวัดแม่ตะไคร้ อำเภอแม่อ่อน จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูง สี่สิบเก้า เมตร ห้า รูปหล่อหลวงปู่ทวดที่วัดดอนสัก หมู่ที่สอง ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นรูปหล่อปางสมาธิองค์ใหญ่ ที่มีฐานหน้าตักกว้างถึง สี่สิบ เมตร สูง สามสิบเก้า เมตร ส่วนสูงไม่รวมฐานจากพื้นดิน สำหรับองค์หลวงปู่ทวดที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั้น คือองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ที่พุทธอุทยานอาณาจักรหลวงปู่ทวดที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่ถือเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของชาวพุทธในแถบเขาใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยความสวยงามขององค์หลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัว โดยองค์หลวงปู่ทวดนี้มีขนาดที่ใหญ่โตมากๆ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร จนได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว สี่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต รูปหล่อของหลวงปู่มั่นขนาดใหญ่นั้น อยู่ที่พุทธอุทยานบ้านคำบง ณ บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีความสูงถึง ยี่สิบเก้า เมตร หน้าตัก สิบหก เมตร รวมฐานประมาณ สี่สิบ เมตร ในอดีตนั้นบริเวณบ้านหนองเม็กบ้านคำบง เคยเป็นที่พักสงฆ์ของหลวงปู่มั่น สมัยที่ท่านเข้าบวชเณรกับหลวงปู่เสา ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นปฐมบทจุดเริ่มต้นสู่ร่มกาสาวพัสของหลวงปู่มั่น สำหรับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้น ท่านเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานวัดป่าที่ขึ้นชื่อลือชา มีศิษยานุศิษย์มากมาย เป็นพระมหาเถระที่คนไทยทั้งประเทศเคารพนับถือ ทั้งในขณะที่ท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่ และได้ละสังขารไปแล้ว นอกจากนั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย ห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ใครมาจังหวัดระยองก็ต้องรู้จักหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมหรือพระครูภาวนาภิรัตน์ อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ เป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้า และพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง ที่เคารพเลื่อมใสของชาวระยอง และพุทธศาสนาสนิกชนทั่วไป ซึ่งรูปหล่อของหลวงปู่ทิมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่ที่วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่สำคัญ ที่ผู้คนนิยมเดินทางเข้ามานมัสการกราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก หก หลวงปู่ดูล หรือพระราชวุฒาจารย์ ที่อุทยานหลวงปู่ดูลอตุโร วัดป่าโยธาประสิทธิ์ จังหวัดสุรินทร์ ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด โดยมีลักษณะเป็นรูปแบบเหมือนปั้นขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง แปดจุดศูนย์เก้า เมตร สูง สิบเก้าจุดหกเก้า เมตร ซึ่งภายในรูปปั้นนั้นได้บรรจุกะโหลกส่วนหน้าผาก เส้นผม พระธาตุ จีวร ที่หลวงปู่เคยครองเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งได้จากคณะศิษยานุศิษย์ที่นำมามอบให้ เพื่อบรรจุไว้ในองค์ของหลวงปู่ด้วย หลวงปู่ดูลถือกำเนิดณบ้านปราสาท อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ หรือสายพระป่า เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์แห่งสายพระป่า ท่านได้ฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นเพียงครั้งเดียว ก็ได้เกิดความอัศจรรย์ใจ จึงออกธุดงค์ติดตามหลวงปู่มั่น ไปยังตามสถานที่ต่างๆ หลวงปู่ดูลท่านได้อุทิศชีวิต เพื่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เจ็ด หลวงพ่อท่านคล้าย หลวงพ่อคล้าย หรือพระครูพิสิทธิ์อัฐการ พระเกจิอาจารย์ที่ชาวใต้ เลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงยิ่งรูปหนึ่ง ซึ่งศิษยานุศิษย์และประชาชนที่เคารพนับถือศรัทธา พ่อท่านคล้าย ได้เชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวาจา พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้น โดยรูปหล่อของท่านได้ประดิษฐานอยู่ณบริเวณยอดเขา ศูนย์ตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพ่อท่านคล้ายองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดหน้าตักกว้างถึง ห้าสิบเก้า เมตร สูง หกสิบเก้า เมตร ถือเป็นรูปหล่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ที่ประชาชนนิยมเดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันเป็นอย่างมากครับ